โอ้งานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เครื่อง เอส หก มาก่อน ยังไม่มีก็ไปมี
โอ้โห งงยังงงยัง พี่ทำไมไม่พี่ไม่กดมึงเก่งมาเล่นเองเลยไหม
ก็จะบอกว่าผมไม่มีตังค์ผมดูพี่อะดีแล้ว
นั่นเราเดินตามใครอยู่วะเนี่ย
เดินตามคนดังครับ
อ๋อคนดังฮะ
เคียวครับเคียวเคียวครับไม่ดังไม่ดังเคียวครับเคียว ก็ไม่ดังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่ดัง
กับพี่เบนแฟตลิปว่านอันดับหนึ่งของเมืองเมืองประเทศสารคัน
สัมภาษณ์ไหมฮะ
เอาก้อนเป็นไงแข่งเป็นไง
เราเราเรามาเสียเขาคุยกันนะครับ
อ๋อนี่ครับนักแข่ง ซี เอส จี โอ ของไทยอันดับหนึ่งของโลก
แข่งแข่งแล้วได้อะไรครับ
เงินเงินครับได้เงิน
ได้เท่าไหร่ฮะ
สิบบาท
ที่หนึ่งได้
สิบบาท
สองได้
สิบบาท
อันนี้เป็นทีมหรือแข่งเดี่ยวครับเนี่ย
ทีมครับแข่งทีม
เกมเกมอะไรบ้างอ่ะ
เคาน์เตอร์
เห็นมันมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมที่แข่งกัน
ใช่ครับมี .A กับ Infestation
ก็ถ้าใครเล่นเกมพวกนี้เป็น มาแข่งก็ไม่ทันอยู่ดีเขาปิดสมัครไปแล้วนะ
ไอ้น้องไอ้นั่นอะอะไรนะ See you again
See you again ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยครับ
โอ้โห
จำได้แต่เพลงเดียว
จำได้
น้ำตาล
จำเพลงพี่เพลงไหนได้บ้างลองร้องหน่อยฮะ เห็นไหมเพลงเพลงดีๆไม่มีใครเขาจำได้หรอกก็เลยปะ
เพลงนี้ป่ะโทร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 ทุกวันจนเต็มโปแต่ตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยิงโทรใจมันชักดินชักงอ
ไม่ไม่ใช่นะอันนั้นน้องเจนีน่า ดับเบิลยู
อ๋อคนละคน คุณแจ๊ดเนี่ยคือเป็นนัก cast เกมที่เป็นอาจารย์แบบเป็นคนที่เป็นผอที่มีดราม่า
ไม่ไม่เป็นครูเฉยเป็นครูเฉยไม่ใช่รองผอ
คนที่ห้ามใช่ไหม
มันจะซูมทำไมขนาดนั้น
ไม่ใช่คนที่ตบหัวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างผมเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะผมมีสติผมมีการศึกษาเจอเด็กอย่างนั้นผมถีบถีบเลย
แล้วทำไมกูเป็นพิธีกร
เออแล้วมาอยู่เป็นพิธีกรเนี่ยเอาไปไปเอา
เอาเอาไปกลับบ้านกลับบ้านเออเออก็จะเห็นเสื้อนะฮะโฆษณาสุดๆแม้แต่ตรงตูดยังมีโลโก้นะครับนี่นี่เราได้ค่าโฆษณาป่ะครับในเราถ่ายขนาดนี้อ่าเรามีเจ้าเจ้าของบูธมาแนะนำบูธมันก็จะดีหน่อยนะ
ครับก็สบายครับเด็กเต้นฮะ
บูธของทาง Acer นะครับแล้วคุณก็จะได้
ไม่ต้องครับ
แบบนักพูดไงบูธของทาง Acer นะก็จะมีโซนให้เล่นเกมแข่งขันแล้วก็ให้ลองเล่นขับรถแบบ โฟร์ ดี ครับมาดู คนคุมบูธครับ
มันเล่นไปมันเล่นไปจนมันไอ้นี่ไปแล้วเออ
อ่ะฮะพี่ชื่ออะไรครับ
ชาโมครับ
อ๋อแค่นั้นนะฮะโอเคฮะ
อันนี้เหรอ
แค่นี้แหละ
รู้จักเขาในผลงานคุกเข่า เออคุกเข่า
รู้จักยันแว้นพ่อตายเลยเหรอเก่าเก่า
และล่าสุดครับผลงานพากย์เสียงเป็นดีเจ บี บี เอ็ม
ไม่ได้ไม่ใช่กูด่าเฉย
รู้สึกไงกับเอ่อกินไอติมอุ่นๆฮะ
ก็รู้สึกว่าไอติมเนี่ยเราควรจะกินกันเย็นๆ
อุ่นๆเนี่ยไม่ควรกิน ไม่ดีเดี๋ยวท้องเสีย
แล้วตีสามกินไอติมเนี่ยรู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่าไม่ดีเช่นกันครับ ไอติมเนี่ยควรจะกินอ่ามันเป็นของหวาน เราควรกินหลังมื้ออาหาร กินมากไม่ดีเดี๋ยวอ้วนนะฮะโดยเฉพาะสาวๆนะครับ พยายาม
อ่า
หลีกเลี่ยงนะฮะ แนะนำให้กินไอติมผลไม้อย่างฟรุตทะเล่ก็คือกินอุ่นๆเนี่ยไม่ดีท้องเสีย
โอเค
กินตีสามก็ไม่ดีดึกเกินไปเดี๋ยวอ้วนครับ
อ๋อครับ
เออ
คิดเนี่ยรู้เอ่อกับเหตุการณ์กินไอติมตีสามนี่รู้สึกไงฮะ
ไปจัดดีเจบ้าง
อยากชวนน้องๆมาคอนโดพี่
ไหนลองเป็นดีเจสักสิบวินาที
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับห้องเก้า เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง นะครับ ยิงยิง shooter shooting นะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดรายการอย่าลืมส่งของขวัญมาให้ผมด้วยนะครับ ตบมือสองอันหยิกแก้มนะฮะ
เหมือนเลยฮะเหมือนเลยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง สัมภาษณ์อะไรก็ได้โตแล้ว สวัสดีครับทราบว่าตัวละครที่คอสเพลย์เป็นตัวละครอะไรฮะ
เป็นนักดาบครับผมนักดาบมังกร
อ๋อนักดาบอะฮะแล้วนักดาบนี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคาประมาณสองแสนพี่
สองแสนนะครับสองแสนอะไรฮะ
เรียกว่าบาทแล้วกัน
ชุดแพงอันนี้คือเรียกว่าในเกมนี่คือชุดเทพเลยตัวนี้
เท่ฮะ ครับผมตัวนี้บวกสิบทั้งตัวครับผม
บวกสิบบวกสิบทุกตัว
ออกปีกงอกกันเลยพี่
อ๋อแล้วนี่ไม่มีแสงเลยครับแสงหายไปไหนหมด อ๋ออ๋อโอ้แสงออกโอ้มาเต็มโอเคครับแล้วอาชีพ พี่คนนู้นเป็นอะไรฮะ
วันนี้เป็นนักเวทครับ
อ๋อเป็นนักเวทนะฮะแล้วเสกเสกอะไรได้บ้างฮะ
เสกได้ทุกอย่างครับลองขอดูฮะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวขอดูนะพี่เป็นนักเวทใช่ไหมฮะเสกได้ทุกอย่างเลยไหมฮะ
ได้อะไรครับ
อยากได้เสกโลโซฮะ มาแล้วฮะรู้สึกเหมือนสิบสี่อีกครั้งไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกระทาฟาดหัวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะพร้อมนะ อ่านยังอ่านยังเห็นไหมพร้อมเพลงกันเต็มเลยนะฮะอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเลยนะฮะ พี่ครับ ถือป้ายเหนื่อยไหมครับ
นิดนึงครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ครับ สบายสบายครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่เขาบอกว่าไม่หนักมากอ่าไป ดูละดูละไปต่อได้ เออสวัสดีฮะ
ครับผมอ่าผมชื่อว่ากะเพราฮะ
ครับผมมีอะไรจะบอกไหมฮะ
เอ่อไม่มีครับงานสนุกมากฮะ
รู้จักตากล้องไหมฮะ
รู้จักครับพี่ติ๊กชิโร่ฮะ
เคยเห็นผมบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับดีแล้วครับที่ไม่เคยเห็นขอบคุณมากครับ
เขาไม่เป็นไรครับ
ครับ สวัสดีครับ
คะว่า
มีอะไรจะบอกกับ ยูทูบเบอร์ไหมฮะ
ก็ อยากให้ทุกคนมางานเกมกันเยอะๆค่ะ
งานนี้มีอะไรดีฮะ
งานนี้ก็จะเป็นเน้นเกมพวกเกมโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีการแข่งขันเกมข้างในใช่ปะ
ดูเด็กเล่นเกมแถวบ้านไม่ได้ฮะ
ฮะ
ทำไมทำไมดูดูเด็กเล่นเกมในร้านเกมแถวบ้านไม่ได้ต้องมาดูที่นี่ฮะ
ก็เอ้าก็นั่นมันเด็กเล่นเกมอ่ะ อันนี้มันแบบเหมือนเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยที่แบบมาแข่งเกมกัน
อ๋อเด็กแถวบ้านพวกมึงอ่ะมันเกรียนกากต้องมาดูมืออาชีพเขาเล่นกันเข้าใจไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งในใจที่เขาจะบอกนะฮะฝากฝากช่องตัวเองได้ครับ
Channel เคนเคซี่นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็มา subscribe ได้นะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ซับ BossKerati ได้ ไม่ต้องเลย
กินข้าวไหมหิวแล้ว เออ เรามาเจอกันได้ไงครับเนี่ย
ก็เดินผ่านมาเจอครับ ครับ
เอาปิดเลยเหรอ
จบแค่นี้เลยครับ ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่งานหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ผิดช่องผิดช่อง
แล้วฮะ
ช่องผมต้องเต้นครับ
Let
me whoop, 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 watch me whoop, whoop, let me whoop, whoop, shot it, whoop, whoop, let me whoop, whoop, watch me whoop, whoop.
โอเคพอแล้ว